สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Minecraft นะครับ
แล้วก็มาเข้าบ้าน
สวัสดีชาว อะไรขอทุนด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวครับ รอสักครู่นะครับ ก็เล่นกันเลยนะครับ เริ่มเล่นกันครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน12เอ้ย0.12.1 นะครับ ก็เป็นแอปที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่ครับ
ใช่
เดี๋ยวผมจะเล่น Survival ไว้ดูนะครับ สักครู่นะครับ อันนี้อ๋อผิดแอป เดี๋ยวผมสร้างเล่นนะ
อ๋อต้องกด
วันนี้ผมจะมาเล่นเวอร์ชันซีเรทีฟให้ดูก่อนนะครับ
59
นั่นก็คือเป็นบ้านที่ผมสร้างขึ้นมาเอง ซึ่ง
ใช่แล้วค่ะไม่ได้ช่วยกันสร้าง
เป็นบ้านก็ค่อนข้างจะดีครับ ซึ่งแอปนี้ปกติครับ
เปลี่ยนเป็นถือบล็อกอื่นเดี๋ยวเผื่อปล่อยน้ำ
จะไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็จะเล่น Survival อยู่เดี๋ยวพาไปชมบ้านที่แสนจะสลวย ก็ ถ้าคิดยังไงกับบ้านผมก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ อ๋ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เอ้ย Subscribe ครับ
หมดแล้ว
ยัง ไปเล่น Survival กันเลยนะครับ
ไอ้กล้วยแย่งกินแม่ง
ไป
ไม่เอาสิ กล้วยแตก
เขาตั้งชื่อแอปนี้ว่า
อะไรเหรออดทนนี่ไหม
อ่ะ
นี่
ก็ผมมี เซิร์ฟนึงครับ ที่ผม มีดาบ enchant ด้วย เดี๋ยวหา
โดยวิธี
นี่นะ
ไหนกันคุณไม่รู้ฮะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวผมเล่นมาประมาณเดือนนึง ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ขอรอตอนมืดค่ำก่อนนะ
เขาหลอก
ไอ้ฟ้าไปแล้ว
หลอกนะ โกง
ก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
โกงกันแล้ว
ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ โอ๊ยกัดทำไมเรา ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ตอนนี้ ฝนฟ้าตกคะนองดำปึ๊กปือนะครับ
ไม่เห็นด่ามันเลย
เขียนเกมหมดหนึ่งแม่งเลย สักครู่นะครับ
จะเปลี่ยนได้เหรอ
น่าจะได้
ลองดูก่อนนะ AM
เฟรม
โม เกมมอด1
หนึ่ง โอ้ครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ
กดไลค์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย